สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
แอร์รับมีคนคุยแล้ว ฝ่ายชายเปย์หนัก ซื้อนาฬิกาเรือนละ10 ล้าน เป็นสาวร่างเล็กไซส์มินิจริงๆค่ะสำหรับสาวแอร์ภัณฑิลา และถึงแม้ว่าสาวคนนี้จะตัวเล็ก แต่เรื่องความแซ่บก็ไม่ธรรมดา เพราะหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของเธออยู่ จะเห็นว่าเธอนั้นมักอวดหุ่นแซ่บผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ และล่าสุดแอร์และดีเจมะตูมได้ควงกันไปออกรายการแฉ งานนี้ดีเจมะตูมได้เมาเรื่องหนุ่มคนใหม่ของสาวแอร์ด้วยว่า แอร์นั้นมีหนุ่มคุยแล้ว ซึ่งมะตูมได้บอกว่าหนุ่มคนนี้เป็นไฮโซ เคยเปย์นาฬิกาให้แอร์เรือนละ10 ล้าน พร้อมกับรถสปอร์ตคันหรูที่มีทุกสี ก่อนแอร์จะบอกว่ามันไม่จริง เป็นคนหนึ่ง มะตูมรีบช่วยการันตีแฟนใหม่ เป็นคนดีมาก คนคุยล่าสุดของแอร์ ผ่านด่านมะตูมหมด เช็คหมดแล้ว ตั้งแต่หัวจรดเท้า ผู้ชายเพื่อนทุกคนเช็คหมด ใบเฟิร์น พี่ต้นหอมด้วย โดยคนล่าสุดของแอร์ มะตูมพูดเล่นๆว่าชอบเพื่อนเราจริง ซื้อผู้ชายมาให้เรากิน3คน ปรากฏวันรุ่งขึ้นโทรมาบอกอยากเจอ แอร์ให้มาที่ทองหล่อ เอานายแบบมา3คนหล่อมาก จากนั้น add ไลน์เลย คือ best friend ของเรา เขาเป็นคนดีมาก เขาโชคร้ายด้วยที่เจอแอร์ แต่ถ้าเขาไม่หาผู้ชายมาให้ เขาอาจจะเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า จะมาปอกลอกเพื่อนเราหรือเปล่า มะตูมเผยสุดฮา ขณะที่แอร์บอกว่าที่ร้านยังไม่พอ พานายแบบที่เขาหามาให้กลับห้องด้วย แล้วเรียกเพื่อนมาอีกนั่นเองล่ะค่ะ